เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาจับเจ้าเล็บยาวกันนะฮะก็มีน้องๆหลายๆคนเนาะที่ถามเข้ามาว่าพี่ครับ เจ้าเล็บยาวเนี่ยมีความสามารถอะไรเอ่ยนะฮะโอ้ยบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกอย่างเลยครับทุกคนสามารถฟาร์มเนื้อฟาร์มเบอร์รี่ฟาร์มไฟเบอร์ฟาร์มไม้ให้เราได้นะฮะเป็นตัวที่แบบว่าใช้ในการต่อสู้ก็ดีเยี่ยมไปเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจับเจ้าเล็บยาวกันเลยดีกว่านะครับโอเคไปกันเลย เอานะฮะตัวนี้ก็ไม่ใช่เล็บยาวเนาะก็เป็นเจ้า ทีเล็กของผมนะฮะที่น้องหลุดออกมาเนาะผมเปิดให้แบบว่าโหมดคลั่งให้น้องนะฮะน้องก็ ออกมาล่าเนื้อให้เราแบบว่าอัตโนมัตินะฮะ <laughs> บอกเลยว่า damage ก็คืออย่าไปยุ่งเลยนะ damage ค่อนข้างแรงนะครับให้น้องแบบว่า หาความสุขของตัวเองไปก่อนนะฮะก็ปล่อยให้น้องแบบคลั่งไปก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยประเด็นเลยเนี่ยเจ้าเล็บยาวเนี่ย ผมเคยเห็นนะเคยเห็นอยู่แถวนี้นะครับแต่ว่า ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนละ แต่ก็น่าอยู่แถวนี้นะครับเพราะว่าป่าอย่างนี้เนี่ยมีโอกาสที่เราจะเจอเล็บยาวบ่อยนะฮะ เล็บยาวเนี่ยถามว่าหน้าตามันเป็นไรหรอเป็นยังไงหรอก็ตัวมีขนนะฮะเล็บมันก็จะเป็นเหมือนวูล์ฟเวอรีนนะฮะ ยาวๆ3นิ้วเลยนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่ไม่ควรเข้าใกล้นะถึงแม้ว่าน้องจะเป็น ตัวกินพืชก็ตามแต่นะครับแต่ว่าเราไม่ควรที่จะเข้าใกล้น้องเลยนะครับแต่น้องชอบกินเบอร์รี่นะนี่ คือผมไม่ได้เตรียมเบอร์รี่มาด้วยไงทุกคน ผมก็เลยแบบว่าเดินไปเก็บไปนี่เจ้าตัวเล็ก2ตัวเลยเหรอถ้ามาเยอะเนี่ยผมมองว่าน่าจะกัดผมเนี่ย ต้องทำการสังหารไปก่อนนะครับ นี่เล็บยาวเนี่ยสามารถกินเบอร์รี่นะฮะเขาแบบว่าไม่ได้กินเนื้อเนาะเขากินเบอร์รี่กันนะฮะก็ ผมก็เดินเก็บแถวนี้แหละนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมเอาเจ้ายาคูณ15มาด้วยนะครับแต่ถ้า ไม่มียาคูณ15เนี่ยก็สามารถเอายาคูณ10ก็ได้เนาะหรือว่าถ้าไม่มียาคูณ10เลยเนี่ยก็แนะนำนะให้ทำแบบว่ากับดักนะฮะในการแบบล่อน้องเข้ามาเนาะแล้วก็จับแล้วก็ยิงฟรีไปเลยแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเก่งไงทุกคนผมก็เลยแบบว่า <laughs> อยากจะจับแบบไม่มีกับดักนะฮะแบบว่ายิงเอานะฮะประมาณนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าอยู่แถวไหนเอ่ย แต่ผมเคยเจอนะอยู่แถวๆนี้แหละเฮ้ยแมลง เจอแมลงนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตีไปก่อนนะครับนี่ตาย หมดนี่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 ตายตายไปซะ มือผมจะเจออยู่แถวๆนี้แหละนะแต่ก่อนอื่นผมก็จะเก็บเบอร์รี่นะฮะเก็บเบอร์รี่ไปก่อนนะ โอเค แต่บอกเลยว่า เจ้าเล็บยาวเนี่ยเวลาน้องสลบแล้วเนี่ยบอกเลยว่ากว่าจะตื่นแล้วก็การกินของน้องเนี่ยช้ามากนะครับ ค่า train มัน เขาเรียกว่าค่า train ใช่ไหมทุกคนมันขึ้นน้อยมากนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหม นี่ตัวก็จะประมาณนี้นะครับ ลักษณะของน้องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยเนาะมันเหมือนคล้ายๆเหมือนไก่อะทุกคน เหมือนไก่แต่ว่า damage แล้วก็การแบบว่าฟาร์มของน้องเนี่ยบอกเลยว่าเอาเรื่องเลยนะเป็นตัวที่ ผมมองว่าเราเอาชีวิตรอดเนี่ยควรมีติดบ้านนะฮะเวลาแบบมาต้องการไม้อะไรพวกนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยนะฮะเล็บยาวเนาะ damage พื้นฐานอ่ะ damage พื้นฐานอ่ะน้องมันแรงอยู่แล้วแหละนะครับก็เราก็แค่ up ไอ้เรื่องน้ำหนักให้น้องนะเดี๋ยวไปกินน้ำก่อน เอาละครับเมื่อกี้ผมไปกินน้ำมานะฮะตอนนี้ก็มาถึงแล้ว แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ คือเมื่อกี้ที่ผมอยู่ๆแล้วภาพมันตัดไปอ่ะคือเมื่อกี้คือผมไปกินน้ำนะแล้วคลิปวิดีโอส่วนนั้นมันก็หายไปด้วยนะก็ขออภัยด้วยนะครับ พยายามแบบว่าหาที่สูงเนาะ เวลาเราจะยิงเล็บยาวเนี่ยก็แนะนำนะฮะถ้าผู้เล่นมือใหม่นะครับหาที่สูงนะต้องหาหินที่มันสูงๆเอาไว้ก่อนนะฮะ แบบว่าปีนยากๆอ่ะทุกคนถ้าสมมติว่ามันปีนขึ้นมาได้นี่เราแย่เลยนะมันตีเรา2ทีผมว่าแตกอ่ะเอาจริงถ้าเป็นชุดหนังหรือว่าชุดไอ ขนสัตว์นะฮะก็ต้องระวังนะครับเล็บยาวที่บอกเลยว่าตีแรงมากนะเป็นตัวที่ ค่อนข้างโหดนะฮะถ้าเราไม่ไปใกล้มันจนเกินไปเนาะ เฮ้ยทำไมมันขึ้นยากกันเลยเฮ้ย มันขึ้นยากมากเลยตรงหินเนี่ย มันเหมือนจะขึ้นได้นะทุกคนแต่มันก็ขึ้นไม่ได้เห็นไหมเห็นไหม มันลื่นนะฮะตะไคร่น้ำมันเกาะหรือเปล่า โอเค แม่มันขึ้นไม่ได้อะเอาจริงแหละถ้าสมมติว่าเราไม่ทำกับดักนะฮะแนะนำให้ ใช้กับดักธรรมชาติเอาแล้วกันนี่ผมใส่เลยแล้วกันนะรอบนี้ ผมไม่แบบว่าหากับดักแล้วไม่ขึ้นที่สูงแล้วผมใส่เลยแล้วกันเกาะผมค่อนข้างดีอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าน่าจะไหวแหละนะฮะเปิดฮะโอ้โหโดนครับ มาแล้วครับน้องวิ่งค่อนข้างไวนะ ขนาดนี้ผมเวล100นะครับบอกเลยว่า speed ผมนี่ก็ไม่ได้ช้าเลยนะทุกคน เฮ้ยมันจะไม่ทันผมนะเฮ้ย ผมจะวิ่งไวไป นี่ จึ๊บโดนไหมเหมือนโดนนะครับ นี่โดนไปด้วยนะครับ ต้องระวังนะ วิ่งมานี่เราวิ่งทันทีนะฮะเฮ้ยมันติดอ่ะเฮ้ยยิงฟรีเฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วเฮ้ยจะสลบแล้วเหรอ เฮ้ยมันไวเกินมันไวเกินไป ใช่เปล่า เฮ้ยหรือว่ามันหลอกผมอะเล็บยาวมันจะหลอกคนได้ด้วยนะ เอาสวยละมันหลอกผมฮะทุกคน มันหลอกผมฮะนี่เล็บยาวไม่เหมือนไอ้พวกไอ้เจ้า ทีเล็กหรือว่าไอ้พวกกินเนื้อตัวอื่นนะ มันนิสัยคล้ายๆกีก้านะครับต้องคอยระวัง นี่วิ่งจู๊ก่อนนะครับ พยายามอย่าให้น้องตีนะ เฮ้ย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  โอเคครับใช้ความคล่องแคล่วนะครับ คือเราตัวเล็กกว่าไงแล้วก็เราแบบว่าไม่ใช่ AI นะเรายังพอแบบว่า หาวิธีหลบมันได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องระวังนะ อยู่ไหนเอ่ย ถ้าโผล่ที่ผมยิงทันทีเลยนะ เอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ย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 โดดมา โดดมาทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำก็หิวนะตอนนี้ หิวก็หิวนะน้ำ เพราะว่าชุดที่ผมใส่เนี่ยมันค่อนข้างร้อนนะครับ เฮ้ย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  โอ้โหทำไงดีทุกคน เดี๋ยวลองยิงไปก่อนนะครับเผื่อมันสลบนะ แต่ถ้าไม่สลบเนี่ยผมจะวิ่งลงไปทะเลแล้วนะ <laughs> เพราะว่าไอ้เล็บยาวนะทำอะไรผมไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่าค่าหิวอะสิความหิวน้ำอะไรดิมันจะฆ่าผมเองนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนตีโดนตีเมื่อกี้นี้โดนไปทีนึงนะสะกิดขนาดกรอบผมดีมากเลยนะครับทุกคน ยังไม่ค่อยไหวอ่ะเอาจริงเอาไปไหนแล้ว ตามไม่ทันนะครับ ดูดีนะโผล่มาข้างหลังนี่ยุ่งเลย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว สับไป เอาสตันเอา หนีครับหนีครับ นี่เปิดไป โดนครับ นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสลบเปล่า ใช่เปล่า เอาหันมาหันมา โดนไปทีนึง กระเด็นอย่างไกลทุกคน ไปแล้ว นี่ขอทีนึง ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ กินน้ำก่อนครับทุกคนจะตายครับ ไม่น่าไหวนะครับถ้าสมมติว่าผมฝืนตีไปเนี่ย กระหายน้ำนะผมน่าจะตายแน่แน่ๆเลย ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยทำไมมันถึกจังอะค่าสลบมันเยอะจังอะทุกคน เดี๋ยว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 วิ่งก่อนวิ่งก่อน ไม่ไหวแล้วฮะกินน้ำนะครับกินน้ำด่วนๆเลย เชฟ เหมือนไม่ไหวว่ะ ตามมาไหม เฮ้ยตามมาครับทุกคน โอ้โห ค่าสลบนะฮะน่าจะเยอะน่าดูเลยนะครับ นี่ไม่ควรจับเลยนะจับอย่างเงี้ยเสี่ยงนะครับไม่ควรจับเลย แนะนำนะหากับดักดีกว่านะครับ หรือว่าหากับดักไอ้ธรรมชาตินะหรือว่าเราสร้างมาเองก็ได้เนาะ โอ้ไม่น่าไหวนะครับจะตายเองนะครับ หนีดีกว่า เฮ้ยผมว่าผมโดนทีเดียวตายว่ะเอาจริง ไปฮะโดดน้ำเลยครับหนีดีกว่า หวังว่าจะไม่ตามมานะ ตามมานี่แย่เลย โอ้น้ำไม่ค่อยลึกซะด้วยเอาไม่ตามมานะครับไปไหนละ เฮ้ยเหมือนจะหนีนะ ไปตั้งหลักหรือเปล่าอ่ะ โหดูค่าสลบฮะทุกคน โอ้โหพันนิดๆเองอ่ะ ลำบากละ โหเวลาที่เสียไป ตัวผมเองก็จะตายซะด้วยฮะ สวยแล้วทำไงดี เหมือนเลือดผมก็จะค่อยๆลดด้วยนะครับ ทำไงดีอะ จะตายฮะทุกคนเฮ้ยกระดูกหัก เอาสวย <laughs> กระดูกหักเวลานี้ โอ้โหโดนพิษอีก ต้องสู้ ไม่อย่างนั้นโดนแทะศพแน่นอน เอาฮะ โอ้โหเดี๋ยวกินเบอร์รี่เข้าไปก่อนนะครับ หวังว่าจะเพิ่มเลือดให้เรา เฮ้ย ผมว่าผมตายว่ะ ตายนะครับผมว่าผมตายแน่นอนเลย ไม่น่าไหวนะครับ ตายปะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมน่าจะเกิดไปที่เตียงนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยวิ่งไปใหม่เนาะ โอเค <laughs> โคตรเสียเวลาเลยทุกคน โอ้โหเป็นตัวที่แบบว่าจับยากมากนะครับแนะนำนะฮะเล็บยาวก็ไม่ได้ต้องการตัวที่เลเวลเยอะเนาะ ก็พยายามหาตัวที่เลเวลน้อยๆดีกว่าเนาะถ้าผู้เล่นมือใหม่นะครับก็ถามว่าเลเวลเยอะมันช่วยอะไรได้ไหมมันก็ช่วยในส่วนแบบว่ามัน damage เยอะ น้ำหนักมันเยอะเลือดมันเยอะแหละแต่ว่าไม่แนะนำนะเพราะมันจับค่อนข้างยากเนาะถ้าสมมติว่าใครมีกับดักก็จับได้แหละนะครับแต่ถ้าไม่มีอ่ะ ผมมองว่ามันจับตัวน้อยๆดีกว่าเลเวลน้อยๆดีกว่าเพราะว่าเราต้องการแค่แบบว่ามันฟาร์มไม้ใช่ไหมล่ะ ฟาร์มไม้มันก็ต้องแบบว่าใช้น้ำหนักใช่ไหมเราก็แบบว่าค่อยๆไปปั๊มไปแบบว่า up level ให้น้องแล้วกันเนาะนี่รอบนี้ผมเอาชุดเทคไปดีกว่าไม่ไหวละ <laughs> ไอชุดเมื่อกี้มันร้อนเกินทุกคน เนี่ยผมเอาชุดเทคไปฮะ บอกเลยว่า นิ่มๆไม่เอาฮะรอบนี้ต้องเล่นของแข็งซะหน่อย คือเมื่อกี้เนี่ยผมใช้เป็นธนูธรรมดาเลยนะ ผมใช้เป็นธนูธรรมดาเลยแล้วก็แบบยิงไม่เข้าด้วยทุกคน แต่ไม่เป็นไรฮะรอบนี้ผมเอาธนูแบบว่าแบบพิเศษมาเลยฮะเวลตันมาเลย ไม่ใช่เวลตันสิ damage ตันนะฮะโอ้โหเป็นธนูแบบว่าเป็นธนูเหล็กอะทุกคน นี่เดี๋ยวผม ขอเก็บของก่อนเสียดายมีดนะไม่ใช่อะไรหรอกนะนี่ เอาธนูเวลตันไปฮะบอกเลยว่ายิงไม่กี่ดอกน่าจะร่วงนะค่าสลบเยอะแค่ไหนก็ตาม ไหนนะ อยู่ไหนเอ่ย มานี่สิ นี่เปิดเลยฮะวิ่งมาแล้วครับ เปิดเลยครับไม่ต้องกลัวฮะชุดเทคผมแข็งอยู่แล้ว นี่ต้องเล่นของแข็งซะหน่อย เวล60เนี่ยนะทุกคนนะโอ้โหบอกเลยว่ายิงไส้แตก จะสลบแล้วนี่หลับแล้วครับเห็นไหม ต้องเจอของแข็งซะหน่อยครับนี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะเจ้าเล็บยาวเนาะมันก็มีสีสวยกว่านี้นะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นแบบว่าใส่ผู้เล่นสายฟาร์มไม่จำเป็นต้องเอาสวยก็ได้นะทุกคนขอแค่แบบว่าได้เล็บยาวมาฟาร์มไม้ให้เราก็พอแล้วนะครับแล้วก็ใช้ไอตัวคอยาวในการแบกก็พอนะฮะใช้ RJ ในการแบกไม้ให้เราก็ได้นะครับ ใช้เล็บยาวในการแบบว่าตัดไม้ให้เราไงเพื่อความไวประมาณนี้ นี่เดี๋ยวขอเดินดูแถวแถวนี้ก่อน นี่ขอสังหารไอ้ตัวกินเนื้อก่อนนะครับเพราะว่าไม่ให้เวลานั้นมันมาแบบ กัดไอ้เจ้าเล็บยาวเนาะเราเนาะเวลาขณะที่เรา แบบว่ายังไงอะเราแบบชุบมันอยู่นะฮะหลังจากที่เล็บยาวเราสลบเนี่ยก็ ต้องกันไว้นะเผื่อมีตัวกินเนื้อมาตีได้นะก็ต้องกันตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะครับ โอ้โหบอกเลยว่ายาคูณ15นะเนี่ยทุกคน ผมใช้ยาคูณ15เข้าไปนะเนี่ย โอ้โหยาสลบนี่แนะนำนะฮะต้องเตรียมมาเยอะๆหน่อยนะถ้าสมมติว่าใครไม่มียาคูณ10หรือว่ายาคูณ15เนี่ยก็เตรียมมาเยอะๆหน่อยนะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องยาคูณ10เนี่ยผมก็ทำคลิปสอนไปแล้วนะไอ้คลิปสอน ลงถ้ำลาวาเนี่ยก็สามารถไปดูกันได้นะฮะ ถ้าใครแบบว่ายังหายาคูณ10ไม่เป็นเนาะแต่ยาคูณ15เนี่ยเราต้องซื้อเอานะใช้ Ember ในการซื้อเอาไม่มี drop ใน map นะครับไม่มีให้ใน map ด้วยเนาะ เราก็ไม่สามารถสุ่มได้นะครับ นี่ โอ้โหบอกเลยว่าขึ้นนิดเดียวนิดเดียวจริง โหเห็นแล้วท้อ <laughs> ยาคูณ15นะครับถ้าใครไม่มีเนี่ยก็แนะนำนะเตรียมแบบว่ายาสลบหรือว่าพิษแมงกะพรุนมาเยอะๆเลยนะก็ยิ่งดีนะฮะ โหไม่น่าไหวฮะ โอเคไม่เป็นไรครับผมมีตัวหนึ่งอยู่ที่บ้านนะครับเดี๋ยวเราเอาไป test ดีกว่านะฮะเดี๋ยวเอาตัวที่บ้านไปแล้วกันเอาละครับหลังจากที่ผมมาถึงบ้านแล้วผมก็เอาตัวที่บ้านมานะตัวนี้ก็ค่อนข้างโหดนะ เลเวลก็อยู่ที่ประมาณ 1,000-2,000 ละมั้งนะถ้าจำไม่ผิดเห็นไหมครับความสามารถเวลาเรากดตีนะฮะมันจะแบบว่าตัดไม้ให้เราแต่ถ้าเรา เลื่อนลงนะครับเลื่อนลงก็จะเป็นการแบบว่า ใช้เล็บเห็นไหมทำเล็บประมาณนี้แหละมันเหมือนกับกระดิกนิ้วอ่ะทุกคน <laughs> มันกระดิกนิ้วปิ๊บปิ๊บเนี่ยเวลาเราเลื่อนลงเนาะ นี่เห็นไหม น้องก็จะทำการแบบว่าฟาร์มไฟเบอร์นะครับฟาร์มไฟเบอร์ให้เราแบบว่าได้ไฟเบอร์เยอะมากนะฮะเวลาแบบว่าเราไปที่ต้นหญ้าเนาะเราก็ใช้วิธีการแบบว่าเลื่อนลงนะฝั่งขวามือฝั่งซ้ายมือเนาะเลื่อนลงนะเลื่อนลงทีเดียวนะปัดลงปุ๊บมันก็จะแบบปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับ สะบัดไอ้ยังไงอะเอาขยับนิ้วอะทุกคนแต่ถ้าเราเลื่อนขึ้นเนี่ยน้องก็จะทำแบบว่าเหมือนกัดอะทุกคน อันนี้ผมเลื่อนลงอยู่นะเห็นไหม ผมเลื่อนลง น้องก็จะทำการแบบนี่ผมเลื่อนขึ้นนะอันนี้คือผมเลื่อนขึ้น ถ้าผมเลื่อนขึ้นน่ะน้องมันก็จะกัดนะฮะกัด จะไม่ตีเนาะจะกัด ถ้าน้องกัดเนี่ยก็จะได้เป็นพวกเบอร์รี่นะครับ ไอ้พวกดอกแรๆไอ้พวกเห็ดแรๆพวกเนี้ยน้องก็สามารถฟาร์มได้นะ ในการแบบว่าใช้เล็บในการ กระดิกกระดิกเล็บ <laughs> แล้วก็กัดนะฮะ นี่เห็นไหม ความสามารถของน้องเนี่ยก็บอกเลยว่าตอบโจทย์นะฮะนี่ น้องเนี่ยสามารถฟาร์มเนื้อได้ด้วยนะ เป็นตัวที่ damage รุนแรงฮะโจมตีรุนแรงแล้วก็สามารถฟาร์มเนื้อฟาร์มหนังให้เราแล้วก็ไฟเบอร์ไม้เบอร์รี่บอกเลยว่าสารพัด บอกเลยตัวเดียวคุ้มอ่ะทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้แหละความสามารถเนาะ แนะนำเลยนะฮะเล็บยาวควรมีติดบ้านไว้นะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับไปแล้วนะ